Hello，大家好，又 cut 咗線啦頭先。สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขนมกล้วยหอมทอดให้ดูค่ะ 呢個係我頭先拍咗片，但係佢又 cut 咗線嘅，所以我就溝咗啲嘢少少，所以而家就講多次俾大家睇，大家聽下啦。有香蕉蓉啦，香蕉嘅兩隻，加啲檸檬汁落去，加嗰啲麵粉落去，糯米粉落去，落啲鹽落去，落啲糖落去嘅，咁樣。今日呢個咧就係麵包糠加落去嘅麵包糠，麵包糠加落去。咁啊，跟住咧就加呢個，ก็จะใส่ มีก็จะทำขนมกล้วยหอมทอดนะคะ ก็จะมีกล้วยหอมแล้วบี้บี้ให้ละเอียดก่อน 你整溶咗啲香蕉先得嘅，整溶咗佢 ก็จะบี้ให้กล้วยหอมก็ละเอียดก่อนนะคะ ให้มันแหลกก่อน แล้วทีนี้ก็ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้า ใส่แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ใส่เกล็ดขนมปังป่นเข้าไปค่ะ เกล็ดขนมปังต้องเอาไปตำให้ละเอียด หรือว่าไปปั่นให้ละเอียดก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ ทีนี้ส่วนผสมเราก็จะมี อันนี้คือนมกะทินะคะ เราใช้แทนกะทิค่ะ อันนี้มันเหมือนกะทินะคะ มันจะใช้ได้เหมือนกะทิเลยค่ะ มันเป็นสำหรับดื่มนะคะ 呢個係椰奶嚟嘅，溝落去先，加少少落去先。好啦，而家用手啦。頭先拍咗片咧，跟住咧就 cut 咗線，佢又 cut 咗線嘅，因為咧佢有垃圾太多啦，垃圾桶嗰度太多啦，所以咧就 cut 咗。所以我就解釋俾大家聽少少啦。咁啊唔夠咧，椰奶再加落去啦。啊落咗啲糖啦、鹽啦，又可以試味嘅呢度。再試味睇夠唔夠甜？嗯，夠甜啦。好啦，我就唔溝咁多啦。我落咗啊呢個檸檬汁落去，少少檸檬汁，跟住我就溝埋少少油落去先啦。ก็จะใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะ 再加少少油落，放少少油落去。ก็จะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ 落少少油落去，咁啊撈下佢啦。放少少油落去啦，佢煎嚟上嚟佢唔好咁黐鑊啊嘛。啊，溝好佢先，溝到佢啊唔係腍白白噶，佢唔係唔算稀嘅，唔算稀嘅吓，就效果就咁樣嘅，就咁樣嘅。一陣要嚟煎嘅，大家要煎香蕉餅。好啦，去開始煎啦，洗手先。
เดี๋ยวเราจะมาทำการทอดนะคะ เตรียมกระทะตั้งกระทะก่อนไฟอ่อนๆจ้ะพี่น้อง 慢火煎嘅大家 細嚿啲ก็จะทำแผ่นเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นสูตรของกบน้อยเองนะคะ เป็นกล้วยหอมทอด กล้วยหอมแผ่นทอดค่ะ เป็นสูตรของกบน้อยเองนะคะ จะมาลองทำดูว่ามันอร่อยไหม จะมาลองดูค่ะ ว่าชิมแล้วรสชาติก็ใช้ได้ อันในนี้ก็จะใส่น้ำมะนาวไปหน่อยนึงนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการทอดจ้ะพี่น้อง 當嗰啲小食嘅，你可以當小食，你可以整一齊啊雪糕食都得嘅。如果邊個鍾意一齊雪糕就好食啦。我用呢個椰奶咧代替椰汁啦，可以一樣嘅，可以用到嘅，唔緊要嘅。เราก็จะใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ ใส่น้ำมันเข้าไปนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำมันประมาณนี้ ถ้าเกิดน้ำมันไม่พอเราก็เติมได้。如果啲油咧唔夠咧，可以加嘅。咁啊放落去大概咁樣啦。咁啊慢啲火啦，慢啲火，細啲火，咁啊細啲火嚟煎啦。好啦，而家就整落去啦。而家又整落去煎啦。最較最細火嘅，較最細火嚟煎。整小食嘅呢個香蕉餅，整三嚿啦，可以有位咧就放，放太多佢又唔夠位嘅咧，一陣要反轉佢啊嘛，驚唔夠位啊！一陣咧整完就試俾大家睇下，睇好冇味先。如果好味咧就 OK，如果唔好味啊就抌咗佢。 <laughs> ถ้าอร่อยก็จะลงคลิปให้ดู ถ้าไม่อร่อยนะคะ ก็จะทิ้ง จะไม่ได้ลงคลิปนะคะ 啊，慢慢細火煎啦，可以執嘢而家，เดี๋ยวจะเคย煎啦。
เรามาดูก่อนนะ ที่ใส่ก่อนเนี่ยมันเป็นยังไง 啊，仲未得嘅，因為慢火煎啊嘛，唔緊要嘅，由得佢煎啦。咁啊，得閒嘢執嘢先，แล้วก็ว่างให้มันปล่อยให้มันทอดอยู่อย่างนั้นละจ้ะ ปล่อยให้ทอดอยู่อย่างนั้นละจ้ะ เดี๋ยวเรามาเก็บของก่อนนะคะพี่น้อง เก็บของก่อนจ้า เก็บของเก็บอะไรก่อน เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะ จะมาชิมให้ดูค่ะ กลับได้ยัง ฝั่งอันนี้ เดี๋ยวดูก่อน ฝั่งอันนี้กลับได้แล้วค่ะ โอ้ สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้อง 哇，好靚啊，大家，金黃好靚啊，煎香蕉餅啊，咁樣啦，สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง ออกเหลือง สีเหลืองทองสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูฝั่งอันนี้ได้ยัง น้ำมันไม่พอนะคะ น้ำมันแค่พอติดกระทะ พอให้มันร่อนได้นะคะ อย่าน้อยจนเกินไป 唔好落太少油得滯喎，大家落太少油得滯咧，佢又黐鑊㗎啦，佢又黐鑊㗎啦，係嘛？黐鑊咧就唔靚㗎啦，落啲啱啱好嘅。哇，好靚啊！大家可以一齊雪糕食啊！ <laughs> 香蕉餅一齊雪糕食。嗱，一陣整完咧就試味俾大家睇。呢個係我諗出嚟㗎，呢個咧香蕉餅係我諗出嚟嘅。好啦，就反轉佢。你落咗少少檸檬汁落去咧，比較好啲啊，因為咧啲香蕉咧佢會變黑啊嘛。你加啲檸檬汁落去咧，少少咧比較佢會好味啲嘅。嗱，慢火煎啦，幾靚！一陣再反轉，再反轉就得㗎啦。慢火咁煎啦，大家千祈千祈唔好大火啊！如果唔係就香蕉就燶啦。嗱，我整咗個呢個幾嚿到啦呢度，嗱咁樣就落呢個咧代替椰汁唔緊要，可以用㗎，佢咪佢有椰汁啊嘛，係嘛？有椰汁又有糖啊嘛呢個。你啊溝粉嗰陣時，你唔需要溝落咁多糖咁解，用呢個可以㗎，代替椰汁可以㗎，OK 㗎。
มา慢火，如果唔夠油咧，再加嘅。唔夠油先再加，大家。嗱，煎啦，係咁上下就個油就唔夠啦，個油咧就唔係幾夠啦，就可以放啲油落去。嗱，放啲咁多，每次放啲咁多落去，因為佢我嗰啲煎 pan 呢個咧，中間係唔平啊，中間佢又高啲，佢啊啲油去晒側邊咁樣啊。ก็อันนี้กระทะแบนนะคะ ตรงกลางมันไม่แบนค่ะ ตรงกลางมันเป็นเนินๆนะคะ เวลาเราเทน้ำมันเข้าไปแล้วมันไปอยู่ด้านข้างหมดค่ะ ทีนี้เราก็ต้องมาคอยเติมน้ำมันอีกจ้ะพี่น้อง คอยร่อนเข้าไว้ ร่อนกระทะเข้าไว้ ให้น้ำมันมันทั่วจ้ะ 再反轉，再反轉啊，差唔多啦。總之佢要夠油先得嘅，唔好太多油喎。因為我煎 pan 呢度咧，佢唔夠平啊中間。啊，再煎多一陣咧就 OK 噶啦。咁好啦，我煎三嚿俾大家睇就算啦，因為咧太長時間。我呢度咧一陣咧再煎嘅，我放喺度先。好啦，就煎三嚿先啦。ก็จะทำประมาณสามชิ้นให้ดูนะคะ แล้วเอาไว้เหลือแล้วจะทอด เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นไงคะ เดี๋ยว整完咧我就試俾大家睇下，睇下嗰啲味道點樣啦，係嘛？呢個變咗幾靚，再反轉佢就得噶啦。กลับอีกด้านหนึ่งก่อนนะคะ 呢個當小食嘅，你當甜品又得，當下午茶又得，係嘛？反轉再反轉佢，嗱，幾靚，嗱，幾靚，我就試俾大家睇下啦。應該都熟噶啦，好啦，熄火，上碟，我就試俾大家睇一睇係好唔好食先。如果好食咧就 OK 嘅，如果唔好食我就唔愛嘅。嗱，香蕉餅啦，幾靚，香蕉餅，香蕉餅，哦，執嘢先。好啦，而家我就試俾大家睇下先，睇下好唔好味。
嗱，我就試㗎啦，試少少俾大家睇，睇冇食先，熟㗎啦呢個。嗱，呢度嘅就試少少俾大家睇。嗯，好食喎。我呢個香蕉咧唔係太熟啊，所以有啲少少澀味。呢度咁樣，嗯，อร่อย，好食。嗱，好食啊！大家可以試下。你最好咧揀啲香蕉，揀啲熟啲嘅。如果揀得唔夠熟，佢有啲澀味嘅，少少澀澀味嘅。呢個 OK 嘅，好食嘅，可以試下啦。เสร็จแล้วค่ะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ออกมาก็ใช้ได้ค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ ก็จะเป็นแบบกล้วยหอมทอดนะคะ กล้วยหอมทอดคล้ายๆแพนเค้กกล้วยหอมค่ะ อร่อยค่ะพี่น้องค่ะ แค่นี้แล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ